สวัสดีค่ะทุกคนชิชานะคะ คลิปนี้นะคะเปิดตัวด้วยฉากใหม่ช่วงนี้แบบยุ่งมากๆเพราะว่าเพิ่งจะย้ายที่อยู่ใช่ไหมแล้วก็แบบว่าจัดเอ๊ะถ่ายฉากไหนดีก็ได้ฉากนี้เป็นฉากใหม่นะคะก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยก็จะมีฉากอื่นๆอีกไหมนะแต่คิดว่าเออมุมนี้มันก็แบบโอเคอยู่นะคะเอ๊ะเราจะทำอะไรดีก็มีคอนเทนต์ที่อยากทำอยู่แต่ว่าคิดว่าจะทำดีไหมสำหรับการรีวิวเคส iPhone สิบเอ็ด ของชิชานะคือเป็นคนที่เคสเยอะมากก็เลยอยากจะทำรีวิวเคสให้ดูนะคะคือมีทั้งหมดประมาณสิบอันนะก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าแต่ละอันเป็นยังไงบ้างอันไหนที่แบบเลิกใช้ไปแล้วนะคะแล้วก็อันไหนที่ยังใช้อยู่นะวิธีการเลือกเคสของชิชามันก็คือจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ iPhone สิบเอ็ด สีม่วงเครื่องนี้นะคะ เป็นคนที่ไม่ได้เปลี่ยน iPhone บ่อยตามแบบตามที่เขาออกใหม่แล้วก็ซื้ออ่ะจะไม่ใช่อย่างนั้นจะใช้แบบว่าอ่ะอย่างตัวก่อนที่จะเปลี่ยน สิบเอ็ดอ่ะชิชาจะใช้เป็น iPhone หก เอส นะคะแล้วก็พอ หก เอส หก เอส คือแบบใช้นานมากใช้ถึกมากใช้จนคุ้มอ่ะแล้วก็พอมี iPhone สิบเอ็ด มาสีม่วงก็คิดว่าเออเราก็ควรที่จะเปลี่ยนแล้วแหละเพราะมันหลายรุ่นออกมาแล้วนะคะก็เลยถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้ว หก เอส แล้วก็ยกให้แม่เชื่อป่าวว่าตอนนี้ซอฟต์แวร์ของ iOS อะปัจจุบันอะ หก เอส ยังได้ไปต่อนะเป็นอะไรที่แบบคุ้มมากสำหรับใครที่เป็นสาวก หก เอส นะคะอันแรกเลยที่ได้มาอันนี้จะเป็นแบบใสๆ อันนี้ที่ร้านตอนซื้อนะคะที่ร้านเขาก็มีแบบให้เคสมาด้วยด้วยความที่มันเป็นยางอะทุกคนตอนแรกมันจะใสใช่ปะแต่พอเราใช้ไปแล้วใช้ไปไม่นานเลยประมาณแบบพูดถึงเดือนไหมจำไม่ได้อะมันก็เป็นขอบเหลืองๆทำให้เราไม่ชอบเพราะว่าเครื่องมันจะดูเก่าใครที่ใช้เคสแล้วแบบเคสขอบเหลืองๆอย่างเงี้ย เออเราก็แบบไม่ค่อยชอบนะของแบรนด์ด้วยนะเพราะตอนที่ซื้อร้านเขาก็บอกว่าแบบมันมีแบรนด์แต่ก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันเพราะเป็นอันนี้อันใสๆเลยแล้วก็ซื้อสติกเกอร์มาติด ใส่ให้ดู นี่ด้วยความที่แบบอยากให้มันแบบว่าเป็นสีสีความเป็นเกาหลีเพราะว่ามันจะมีคลิปแบบว่าติดสติกเกอร์เคสอย่างเงี้ยเคสคนเกาหลีเขาก็ทำตามเขาก็จะได้ประมาณนี้แต่ก็ใช้ได้แบบแป๊บเดียวอะรู้สึกว่ามันเด็กอะมันดูเด็กๆไปนะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้ใส่แล้วก็เก็บไว้ต่อมาเราจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ละอันนี้ก็คือเริ่มไม่เอาใสๆแล้วเพราะว่าเบื่อ ช่วงนั้นเบื่อมากแล้วก็จะใส่เป็นสีรุ้งแบบนี้นะคะอันนี้ก็สวยคือรู้สึกเลยว่าเออเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันแบบทึบๆเหมือนกันแต่ว่ามีข้อเสียก็คือว่าตรงเนี้ยมันจะแบบโล่งๆหน่อยนะคะทำให้ช่วงนั้นเราก็หาอะไรมาติดกรอบกล้องใช่ไหมพอติดไปมันก็ไม่ดีอ่ะเออรู้สึกว่ามันไม่โอเคก็เลยเอาออกแล้วกันใช้เป็นแบบนี้แทน จะใช้เป็นแบบนี้อย่างเงี้ยคือดีมากเลยนะไอ้ที่มันเป็นขอบดำๆอ่ะแล้วก็แบบว่ายึดตัวเครื่องอ่ะแล้วก็แบบคุมกล้องด้วยอ่ะคือใช้แบบไอ้เคสลักษณะเนี้ยตั้งแต่ตอน หก เอส แล้วคือมันใช้ทนมากใช้แบบ เก่ายากอะมันจะไม่เหลืองไม่อะไรเลยนะแล้วก็แบบตกแล้วเครื่องก็ไม่ได้เป็นอะไรนะสำหรับเคสประมาณนี้นะคะแล้วพอใส่แล้วใช่ปะมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยคือมันสวยมันแน่นหนาแล้วมันก็ดูแบบทึบๆดีปิดเลนกล้องขอบเลนนะคะทำให้ขอบเลนไม่เป็นรอยด้วยแล้วก็ซื้ออีกอันนึงก็คือจะเลือกซื้อเป็นประมาณนี้อีกอันนึงจะเป็นแบบนี้คล้ายๆกันเลยก็คือเป็นเคสวัสดุเดียวกันก็คือเป็นแบบเป็นสีดำๆแล้วก็คลุมรอบเครื่องอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกันเลยแต่ว่าคนละลาย ใส่ไปก็จะเป็นประมาณนี้ สักพักหนึ่งใช้หลายเดือนเลยเคสแบบนี้นะที่ชาใช้หลายเดือนเลยอะเหมือนกันมากเห็นปะมันจะเหมือนกันลักษณะจะเป็นอย่างเงี้ยขอบขอบดำ เบื่อแล้วก็เบื่อ <laughs> เบื่ออีกแล้วนะคะอยากได้แบบอย่างอื่นบ้างอันนี้เป็นเคสหนังเทียมนะคะแล้วก็เป็นชื่อแบรนด์นะคะเป็นชื่อแบรนด์เนมอ่ะอืมจะเป็นประมาณนี้ค่ะก็ยังคงขอบดำๆไว้อยู่ แล้วก็คุมตัวเครื่องนะคะแบบนี้ และใช้อีกแป๊บหนึ่งก็เบื่ออีก <laughs> ก็เปลี่ยนใหม่นะคะเราเริ่มจะเบื่อขอบดำๆเพราะเราใช้มาแบบติดกันแล้วไงก็เลยชอบมากรู้สึกว่าสวยก็คือจะเป็นเคสกระจกแบบนี้ใสๆสวยมากสั่งมาสองอันเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามัน มันมีความแบบ มันจะดูมินิมอลก็ได้นะแต่พอใส่แล้วรู้สึกว่าโอ้โห ใช่เลยชอบเนี่ยตอนนี้คือตอนนี้ใช้ตัวนี้ติดเคสอยู่นะมันมันดีอะไอตัวเนี้ย เพราะว่าเป็นขอบใสๆเราเบื่อแล้วไงแล้วเขาก็จะนูนขึ้นมานิดนึง ใช้ตัวนี้เป็นประจำอยู่นะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเบื่อเมื่อไหร่ถ้าถ้ามันเหลืองเมื่อไหร่อ่ะเออเราถึงจะเปลี่ยนแหละแล้วก็อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกันแต่นี้ยังไม่ได้ใส่เลย ประมาณนี้รู้สึกว่าเคสกระจกอ่ะสวยทุกคนใส่แล้วคือเครื่องจะดูแพงมาก อันนี้กดซื้อเพราะเป็นสีชมพูแต่พอใส่แล้วเราก็รู้สึกเฉยๆอ่ะ ก็เลยเก็บไว้ก่อนประมาณนี้นะคะไม่ได้ว้าวอะไรรู้สึกว่าเออธรรมดาเราจะว้าวกับเคสกระจกมากกว่านะเพราะว่าพอมันติดกับกระจกอะรู้สึกว่ามันเฮ้ยมันสวยอะอย่างอันเนี้ยสองอันเนี้ยจะชอบอันนี้มากกว่าก็เลยรู้ว่าเออตัวเองต่อไปก็คือจะชอบเคสที่เป็นกระจกขอบใสมัน มันสวยอะอืม เป็นอย่างเงี้ยใสๆแล้วก็มีด้ามมีแบบที่ห้อยๆคือติดแล้วสวยมากเลยแล้วที่สำคัญคือมันคุมกล้อง ชอบนี่ติดประมาณนี้นะคะอันนี้ก็สวย เห็นไหมมันจะได้ความแบบมุ้งมิ้ง เนี่ยก็ถืออย่างนี้ถือประมาณนี้ค่ะ ปะเกี่ยวนิ้ว สวยอันนี้ก็สวยนะแต่ก็คือเวลาใส่กระเป๋ามันก็จะมีติดนิดนึงแต่ถ้าใครชอบแบบเรียบๆก็เอาอีกแบบนึงก็ได้อันนี้ก็ติดบ้างนะคะบางเวลาถ้าเบื่ออันนั้นก็จะใส่อันนี้แต่จริงๆอยากจะซื้อเคสแบรนด์เนมที่เขาฮิตๆกันอะ CASETiFY อะไรสักอย่างหนึ่งใช่ปะจะจะลองสั่งแล้วแล้วทีนี้เนี่ยเราเป็นคนขี้เบื่อง่ายแล้วก็เป็นคนที่อยากเปลี่ยนเคสไปเรื่อยๆอะ เฮ้ยถ้าเกิดเราเบื่อขึ้นมาล่ะมันก็เลยไม่คุ้มกับที่เราจะใช้ใช่ไหมถ้าเกิดใช้อย่างนั้นก็คิดว่าน่าจะต้องใช้แบบติดเครื่องไปเลยนะคะยังไม่สั่งดีกว่านะคะใช้เป็นแบบนี้ไปก่อนเมื่อไหร่ที่มันเก่าจริงๆอ่ะแบบว่าอุ้ยเบื่อแล้วอยากจะใช้เคสที่แบบติดโทรศัพท์ไปเลยก็จะสั่งเป็นเคสแบรนด์เนมอย่างนั้นเนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละคนนะคะว่าเอ้ยสะดวกแบบไหนแล้วก็ตัวเองเป็นคนไลฟ์สไตล์ยังไงนะคะในการใช้เคสโทรศัพท์ใช่ไหมแต่ของชิชาเป็นคนที่แบบเออชอบเปลี่ยนไปเรื่อยอย่างวันนี้ใช้เคสอันนึงอีกวันนึงใช้เคสอีกแบบนึงนะคะก็เลยมารีวิวเคสโทรศัพท์ให้ดูว่า มีประมาณนี้นะคะ จะเป็นโทนแบบชมพูชมพูหมดเลยเพราะว่าชอบสีชมพู <laughs> ทั้งหมดในถ่ายคอนเทนต์เคสโทรศัพท์ของชิชาบอกว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีเคสกี่อันหรือใช้อะไรยังไงแบบไหนดีไม่ดีเนี่ยคอมเมนต์คุยกันข้างล่างคลิปได้นะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบเพียงเท่านี้ละกันค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายฉากใหม่